เดี๋ยวค่อยเอาได้ไหมอ่ะมีอ่ะมันมีอยู่อะมีพอใช้อ่ะ
เยอะไหม
ไม่หนุ่มก็ไม่ค่อยเยอะแต่ก็พอใช้อ่ะ
ประมาณกี่กระบอก ขอสัก 5-6 กระบอกก็พอละ
ตอนเนี้ยมาช่วยหน่อยตำรวจมี
เนี่ยพี่กำลังวิ่งเข้าตำรวจนะ
ในตำรวจตัวหนึ่งนะห้องในห้องใน ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
สวยครับ
เฮ้ยหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด
โดนใครยิงโดนใครยิง
ICE
โดนจากไหนยิงอ่ะ
ยิงจากข้างนอกข้างนอกข้างนอก
โอเคโอเค เป็นไรละบ้านหนึ่งมีตัว บ้านหนึ่งมีตัวรั้วในบ้านหนึ่งมีตัว
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวบีบไปช่วยตำรวจแล้วกัน โอ้ยโดนวีเดยิง
เฮ้ยหน้าตำรวจ
โดนวีเดยิง
โอ้โอ้หลายทาง
โอ้ยโอ้ยหลังตึกปาร์คมีตึกส้มมี
อย่าเพิ่งแตกนะ อย่าเพิ่งแตกกำลังไปช่วย ไหวไหมยื้อไหวไหม
ไม่ไหวเลย
ไหวไหวไหวแตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง
ไปหาที่กดไอ้นั้นก่อนได้ปะไปหาที่แคมป์ก่อนได้ปะในแคมป์ในตำรวจก็ได้
จะตัว โอ้โหตายแล้ว
ผมไม่อยากให้ใครแตกเลยว่ะตอนนี้เราเหลืออยู่แค่นี้แล้ว
มาเลยมาเลยมาเลย
ทีมตายว่ะในตำรวจ
เซิร์ฟไหนอะผมเล่นแต่
เซิร์ฟสามครับ
สาม
ไม่เล่นไม่เล่นด้วยจะไปบอกทำไมอ่ะ
มาเฮ้ยตอนนี้ต้องการกำลังพล
อย่าเล่นเฉย
เนี่ยเจโหลดเสร็จแล้วนะเจโหลดเสร็จแล้วนะ
ใครนะ
เจโหลดเสร็จแล้ว
อ๋อเจมีไม้แล้วเหรอ
มีแล้วครับเพิ่งเปลี่ยนเครื่องมา
แตกอีกหนึ่งสโนไวท์แตก
สวย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยียบแล้วเดี๋ยวมาเฉย
ยิงแต่ตัวเล่นเก่งนะนะ
ฮะ
เก่งอยู่ เกือบ30 นาทีแล้วนะที่อยู่เนี่ยยังไม่ตายอีกเหรอ
ยัง
อยู่โคตรนานเลยอะ